Hi ทุกคน วันนี้จะพาเข้าโหมดมันระดับโลกกับศึกประวัติศาสตร์ ONE 173 ซุปเปอร์บอนปะทะมาซาอากิโนอิริ บอกเลยว่านี่คือไฟที่ทั้งโลกจับตามองค่ะ เริ่มที่คู่เอกก่อน ซุปเปอร์บอนแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทของเรา ต้องเจอของโหดอย่างมาซาอากิโนอิริ แชมป์เฉพาะกาลเจ้าถิ่นจากญี่ปุ่น คู่นี้คือการหาผู้ครองบัลลังก์ตัวจริงหนึ่งเดียวของรุ่น มุมมองเจสนะคะ ซุปเปอร์บอนอาวุธคม เตะจัด ดักจังหวะแม่น แต่ Noiri นี่ความสด ความเร็ว ความคึกในบ้านคือแรงสุดๆ คู่นี้บอกเลยว่าสูสีสะเทือนเวทีแน่นอนค่ะ ต่อมาคู่รองก็เดือดไม่แพ้กัน ยูยะวากามัตสึจะขึ้นป้องกันแชมป์โลก ONE MMA ฟลายเวทครั้งแรก เจอกับโจชัวพาซิโอ อดีตแชมป์สตรอเวทที่ยอมขึ้นพิกัดมาล่าเข็มขัดเพิ่ม วากามาสึเด่นเรื่องพลัง เทคดาวไว ส่วนพาซิโอนี่ตัวจี๊ด เทคนิคดี เกมพื้นแน่นมาก เรียกว่าออกได้ทุกหน้า มีลุ้นทั้งคู่แบบสุดๆ รวมๆแล้วนะคะ วันนี้คืออีเวนท์ที่แฟนมวยห้ามพลาดแบบเด็ดขาด เพราะมีเข็มขัดให้ลุ้นถึง 4 เส้นในคืนเดียว เตรียมตัวมันให้สุดไปเลยค่ะ เจ็ดบอกเลยว่าไฟลุกแน่นอน